สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบจูนนะคะก็วันนี้จูนจะพาเพื่อนๆมา ดูนะคะของที่จูนใช้ในชีวิตประจำวันว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะมันจะไม่รวมเมคอัพนะคะ ก็จะมีของที่จูนใช้ในชีวิตประจำวันนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันเลยว่าจูนใช้อะไรในชีวิตประจำวันค่ะ นี่คือสิ่งของที่จูนใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็ มันก็มีอยู่แค่นี้นะคะ ก็ไม่มากนะคะเพื่อนๆของจูนก็จะมีเป็นกระปุกแบบนี้นะคะก็จะเป็น กระปุกแบบนี้ วันนี้แสงมากนะคะ เพราะว่าจูนอยู่ในห้องที่แบบว่า เปิดเพดานนะคะ ก็อันนี้ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ ที่จูนใช้ชีวิตประจำวัน มาเริ่มจากกระปุกนี้ก่อนเลยนะคะ ก็เปิดฝานะคะ ก็จะมีของจุกจิกนะคะ ก็มันจะมีตัวนี้เป็น พวกอันนี้ก็เป็นนีเวียนะคะ เป็นนีเวียนะคะ เซรั่มผิวขาว 3 in 1 นะคะ ก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เพิ่งได้มาใหม่นะคะ ใช้ได้แค่2วันเองค่ะ ตัวนี้มันจะเป็นครีมนะคะ เป็นครีมที่จูนใช้บำรุงผิวหน้านะคะ ตัวนี้เป็นสูตรป้องกันแดดด้วยนะคะ ตัวนี้ SPF 33 PA บวกบวกค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นกานิเย่นะคะ ผิวดูใสอมชมพูขึ้น 60% ใน 4 สัปดาห์นะคะ ซากุระไว้นะคะ เพื่อผิวกระจ่างใสนะคะ เป็นกานิเย่ค่ะ ตัวนี้นะคะ กานิเย่ skin ตัวนี้เป็น skincare ของจูนนะคะ ก็เป็น ตัวนี้นะคะ ครีม SPF 21 PA บวกบวกบวกค่ะ ตัวนี้นะคะ ค่ะมาดูในนี้ อันนี้ก็จะเป็นทิชชู่นะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็น ปิโตรเลียมเจลลี่นะคะ อันนี้จูนซื้อมานานแล้ว สภาพด้านหน้าก็อาจจะสึกหรอกันไปแล้วนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นพรนะคะ ตัวนี้เป็นพร Forest White Whitening Day Cream นะคะ เป็นครีมบำรุงผิวหน้าเพื่อความกระจ่างใสของพรค่ะ ตัวนี้ไม่มี SPF อะไรนะคะ เป็นแค่ครีมบำรุงผิวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพรเหมือนกันค่ะ ตัวนี้เป็นเจลบอกบานนะคะ พร Forest White QE โรเจลนะคะ ตัวนี้เป็นพรถุงเล็กนะคะ เป็นซองเล็กนะคะ ตัวนี้เป็นครีมบำรุงผิวเหมือนกันค่ะ ผิวหน้านะคะ มาดูในนี้ ในนี้ก็จะมีกระปุกนะคะ เป็นกระปุกที่จูนไว้ทำการผสมมาร์กนะคะ มันก็จะเป็นกระจกนะคะ เห็นไหม ค่ะ เป็นกระจก มันก็จะเป็นพับนะคะ อันนี้ก็จะเป็นยาทาเล็บนะคะ ตัวนี้จูนทาอยู่นะคะ ที่นิ้วอาจจะไม่เห็นนะ เห็นไหม ตัวนี้นะคะตัวนี้จูนหมดแล้วนะคะ อันนึง แล้วก็จูนไปซื้อเพิ่มมาอีกนะคะ สีเดียวเลย สีเดิมนะคะ อีกสีหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสีตัวนี้เป็นสี สีม่วงนะคะ แต่ในกล้องอาจจะเป็นสีดำค่ะ นี่ก็จะเป็นยาสีฟันนะคะ ตัวนี้เป็น Sensitive Pro Relief นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นคอนเกตค่ะ ตัวนี้ใช้ไม่ดีนะคะ เป็น ยาสีฟันนะคะ ลดการเสียวฟันนะคะ แต่ว่ายิ่งเสียวฟันเข้าไปใหญ่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่หนีบนะคะ ก็จะเป็น BB นะคะ ที่จูนใช้ ก็หมดแล้วนะคะสำหรับในนี้นะคะ ก็จะเป็นนี้คือที่หนีบผมของจูนนะคะ อ่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่าอันนี้ อยู่นอกเพื่อนนะคะ นี่จูนเพิ่งได้มาเมื่อกี้นะคะ เป็นของ Cathy Doll นะคะ เป็นตัวนี้คือที่ลอกสิวนะคะ ที่ลอกสิวเซียนนะคะ ของ Cathy Doll นะคะ ก็เพิ่งซื้อมาใหม่เลยนะคะ ตอนนี้ มาดูด้านนี้นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นกระเป๋าตังของจูนนะคะ ก็จะเป็นกระเป๋า หลายสีนะคะ เป็นกระเป๋าตังหลายสี ตอนนี้มีเงินไม่มากนะคะ ก็จะเป็น ตัวนี้ <laughs> มันไม่ใช่เกี่ยวกับสกินแคร์ มันไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเลย ตัวนี้เป็นลูกอมนะคะ เป็นหมากฝรั่งนะคะ ของอะไร ของ เซอร์บิคอนไหม นะ หมากฝรั่งไทเดน ไทเดน จูนอ่านเป็นเซอร์บิคอนได้ยังไง ไทเดนนะคะ ก็ 15 บาทนะจูนซื้อมา มันก็จะเป็นครีมนะคะ เป็นครีมขจัดขนนะคะ Exy Out เป็นของมิสทีนนะคะ ตัวนี้ มาพร้อมกับตัวนี้นะคะ เป็นของที่ใช้คู่กันค่ะ อันนี้ก็จะเป็น โรลออนนะคะ ของเรโซน่านะคะ ตัวนี้ฉันชอบมากเลยค่ะ นี่ก็เป็นช้อนนะคะ ไว้สำหรับการแบบ ผสมหมากนะคะ แต่ว่าที่จริงมีขนาดเล็กนะคะ แต่ว่าไม่ได้อยู่ในนี้ อันนี้ก็จะเป็นน้ำยาคอนแทคเลนส์นะคะ แต่ตอนนี้จูนไม่ได้ใช้คอนแทคเลนส์แล้วก็ไว้ในนี้นะคะ แต่เพราะว่าตอนนี้จูนรู้สึกว่าการใส่คอนแทคเลนส์จูนไม่ได้ใส่สายตาสั้นหรือสายตายาวนะคะ เพราะว่าจูนแค่ใส่เพื่อความสวยงามนะคะ อยากตาโตอะไรแบบนี้เป็น big eye นะ แต่ที่จูนไม่ใส่แล้วตอนนี้จูนรู้สึกว่ามันใส่แล้วมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นหรอกค่ะ ก็เลยเลิกใส่ซะ อันนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นของมิสทีนนะคะ ตัวนี้ เป็นมิชินไฮด้าแคร์มอยเจอไรซิ่งเฟเชียลโลชั่นนะคะ ตัวนี้ นะคะลองซื้อมาใช้กันได้นะคะ อันนี้นะคะเป็นของคาชิโดนะคะ เป็นครีมผิวขาวนะคะ ขาวใสใน1 นาทีค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นสูตรป้องกันแดดด้วยนะคะ ค่ะมาดูต่อไปนะคะ ตัวนี้ก็เป็นของคาชิโดเหมือนกันค่ะ ตัวนี้เป็นเกลือสครับผิวสูตรน้ำนมเกาหลีนะคะ จะเป็นของคาชิโดค่ะ เป็นแบบนี้นะคะคาชิโดเพียวมิก ไซมิก บอดี้บาซอสนะคะ ตัวนี้นะคะจูนใช้ดีมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกูต้าที่จูนกินอยู่นะคะ เป็นตัวนี้เป็น ดีซี่ ฟิลคอลลาเจนนะคะ ก็จะเป็นคอลลาเจนแบบซองแบบนี้นะคะ ก็ลองซื้อมากินกันได้นะคะ มาดูในนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นขอเปิดแป๊บนึงนะคะ ค่ะ ในนี้นะคะก็จะเป็นตัวนี้เป็นสเปรย์ฉีดผมนะคะคิวดอสเป็น สเปรย์ตกแต่งผมตรงนะคะ เป็นของมิชชี่นะคะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ อันนี้จูนแค่เอามาใส่อันนี้ก็เป็นลิปนะคะ เป็นลิปกลอส อันนี้ก็จะเป็นอายไลเนอร์ที่จูนใช้ก็แบบใช้ประจำอ่ะ นี่มันเป็นเมคอัพแล้ว ก็เอามาไว้อ่ะ อันนี้นะคะเป็นกระปุกยาของจูนนะคะ เป็นกระปุกยาโรคประจำตัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็น มาร์กนะคะ เป็นถุงที่จูนใส่มาร์กนะคะ จะมีมาร์กต่างๆอยู่ด้านในนะคะ อันนี้อย่างสุดท้ายเป็น palette อายแชโดว์ที่แบบว่า จูนแบบไม่หมดแล้วอะอายแชโดว์หมดแล้ว แล้วจูนแบบ เก็บ palette มันไว้เพราะว่าใช้ในการผสมลิปนะคะ ก็หมดแล้วนะคะสำหรับ ของที่จูนใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็มีแค่นี้นะคะ ก็หมดแล้วนะคะของที่จูนใช้ชีวิตประจำวันนะคะ ก็วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะจูนก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์คลิปจูนเยอะๆนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้จูนทำคลิปใหม่นะคะ ก็สำหรับคลิปหน้าจูนจะทำอะไรนะคะ ขอให้เพื่อนๆติดตามจูนด้วยนะคะสำหรับนี้จูนก็ไปก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้จะกลับมาจากโรงเรียนเดี๋ยวต้องไปทำงานต่อนะคะสำหรับนี้จูนก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันในคลิปหน้าค่ะ